เจเอิร์นครับ กับพี่เอ็กแมนพลังหื่น ใช้ความหื่นชนะไปได้หรือไม่ โอ้สวยครับ คาดว่าคู่นี้คงเจอกันบ่อยแล้ว โอ้สวยครับ ดักทางตลอด โซซัตไลท์ จะโอ้ เรียบร้อยครับหาย กลับด้าน ระยะห่างเกินไปโอ้โหโดน โอ้โห ชิดไปครับ แหมสีดูคู่ที่จริง โดนไปก่อน EX คุณนาย โอ้โหกันได้ครับ โดนสวนทันที ผิดด้านโอ้ mix up ไอ้ target combo โอ้โหทิ้งระยะสวยครับ เรียบร้อยครับตามติดชีวิตเด็กเอ็น สวยงามมากโอ้โห สุดยอดสุดยอด มันลื่นไหลมากเลย ลื่นไหล เอาสุดท้ายครับโอ้โห target combo โอ้โหสวนได้ทันที แม่คู่นี้นี่ สนุกอีกคู่แล้วเนี่ย มาแล้ว ตามโอ้โหไม่ต่อแต่ อิบุกิไม่ได้ทำอะไรต่อเมื่อกี้ โอ้โหสวยงามครับ จะทำยังไง โอ้เรียกไม่ได้ต่ออะไรอีกเหมือนกัน อิบุกิ สวยครับโอ้ โหเคาน์เตอร์ทันที สุดยอดสุดยอด โอ้ ลุ้นกันใจหาย